เห็นเมื่อสักครู่อยากจะได้พูดคุยทักทายกับสาวๆสวยๆ พี่หยงแอบมอง เอาทักทายเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ Boy เป็นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ
วันนี้สีย้อนหลังนะ
สีย้อนหลังคืออะไรคะ
วันนี้วันพุธ
อ๋อสีย้อน
ย้อนหลัง
หนูกลัวว่ากลืนกระฉากค่ะ กลัวเดี๋ยวจะเป็นสังขยาก็เลยอยากหวานๆนิดนึง
นึกว่าท่านนายกเล่นอะไรเล่นมุกอะไรท่านนายก
ท่านนายกนะท่านนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์
ใช่แล้วต้องต่อให้จบด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะวันนี้นะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามชมในช่วงของโต๊ะข่าวบกด้วยนะคะเสื้อผ้าวันนี้จาก Dress Up แล้วก็ Quarto นะคะคุณกรเกียรติเฟื่องฟูคุณชวรงค์ลิมปัทมปานีคุณวรวิทย์ศรีอนันต์รักษาและดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันต่อในรายการข่าว5บันเทิง5หน้า1นะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ
ใหม่กาแฟมอคโคนาทรีโอไอดีไลท์มั่นใจน่ามองอร่อยด้วย วุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
บันเทิง5หน้า1นะคะเจอกับเราสองคนเหมือนเช่นเคยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเช้าๆแบบนี้นะคะใครที่ไม่ได้ออกไปไหนหรือว่าตอนนี้อยู่ที่ทำงานแล้วก็สามารถเปิดดูเราเพื่อให้คลายเครียดรับความบันเทิงก่อนที่จะเริ่มต้นทำงาน
ถูกต้อง
เริ่มวันอันสดใสของคุณละกัน
วันนี้คุณสวยหวานมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเองเลยค่ะ
โอ้ดูดิสีชมพูแบบน่ารักเลยอ่ะ ปากก็ดูแบบเบาๆนิดๆ
วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ
ทำไมครับ
ขออนุญาตทำรายการแบบหวานๆให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกหนึ่ง character
เอาธรรมดาได้ไหมครับ
เพราะว่าธรรมดาส่วนใหญ่ตลาดไม่ค่อยเข้าเลยอะ
ตลาดอะไรนะ
หวานๆจะได้แบบมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบบ้าง
โอ้ยทุกวันนี้มีไหมถามจริง
ไม่มีอะสิ
ทำไมอะ
ทุกคนเข้ามาก็แบบว่าชัดเจนอย่างเดียวเลย
ชัดเจนอย่างเดียวคืออะไรจะแต่งงานด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ตายแล้วไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลย มองเป็นดอกไม้ริมทางอยู่ตลอดเวลา
เฮ้ยใครไปมองอย่างนั้น
ใช่บางคนก็มองแบบว่าสวยเลิศนะเชิดหญิงนะแต่ก็อยากจะบอกว่าที่เชิดที่หญิงจริงๆอ่ะง่ายนะคะ หมายถึงว่าพูดคุยง่ายแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์
เข้าหาง่ายไม่หยิงไม่จองหองไม่
คนชอบคิดว่าสวยสูงเลิศเดี๋ยวจีบยากจะบอกว่าจีบง่าย
เดี๋ยวใครบอกวะ
ไม่มีคิดไปเอง คิดไปเอง
เอามาถึงหัวข้อวันที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ดีกว่านะฮะสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีการเดียวที่เราจะได้ติดต่อสื่อสารกันได้นั่นคือทาง SMS นั่นเองนะครับเราอยากจะถามคุณว่าคุณอยากให้ดาราคนไหน ถ่ายวิวมากที่สุดอันนี้แบบขำๆสนุกๆนะครับ หรือว่าจะจริงจังก็ได้แล้วแต่
ดารา ถ่ายวิวมากที่สุด
ผมอยากดูคุณถ่ายวิวผมพูดตรงๆ ตอนที่คุณมาปรึกษาผมนะผมแอบแบบเฮ้ยดีนะ ถ่ายไว้สักครั้งหนึ่งมีโอกาสก่อนที่มันจะ <laughs> โรยลาไปกว่านี้
คือณตอนนี้มันก็โรยลาไปแล้วแหละ Boy แล้วมันก็ไม่น่าดู
เอาเหรอเอ้ยมันผมว่ายังโอเคอยู่นะ
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมแล้วกันอยากเห็นใครถ่ายวิวมากที่สุดก็ส่งเข้ามา
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับ
ใช่คุณอยากเห็นใครถ่ายวิวปีนี้
ผมเหรอ ปีนี้ผมอยากเห็น จริงๆแล้ว ตัวผมเฉยๆนะ ก็เห็นกันเกือบทุกคนแล้วอะคือคนในวงการก็ถ่ายวิวกันเยอะมาก
ก็มีบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูคนที่ไม่เคยถ่ายเนาะ
ใช่แล้วอยากดูพี่โก้ถ่ายวิว
โอ้ขอร้องขอร้องให้พัก
อยากดูพี่โก้ตีถ่ายวิวอะ
ต้นหอมอยากดู น้องหมากปริน
น้องหมากก็เด็กอยู่ เขาไม่รู้
เขาหุ่น body เขาได้แล้ว อะไรอย่างนี้ส่งกันเข้ามานะคะ
แล้วณเดชน์ล่ะณเดชน์อ่ะคุณไม่ชอบไม่อยากดูอ่ะ
ก็ณเดชน์ก็เคยเห็นแล้ว
เคยเห็นแล้วด้วย
เคยเห็นแล้วคือณเดชน์บางทีถอดเสื้อเขาจะแบบเอาเซ็กซี่นิดนึงแบบหมากยังไม่ค่อยเห็น
แฟชั่น
หรือว่าพระเอกแบบหุ่นดีๆหล่อล่ำพี่เคนพี่ป้องณวัฒน์ผู้ที่แบบ body สวยๆ
คุณดูผมไหม
เฮ้ย Boy ขอร้องว่าอย่าถกอย่าถกอย่า
โถเอ้ยก็นึกว่าขอร้องให้ถก
ทุกวันนี้เรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าแกโชว์ทุกวันเลยแบบตายแล้วหลีตาแทบไม่ทันเลยเอามาที่เรื่องข่าวดีๆกันบ้างดีกว่าเพราะว่ามีผู้ประกาศข่าวของเราได้รับรางวัลด้วย
ครับผม
ขออนุญาตอ่านข่าวนี้แบบว่าเป็นผู้ประกาศข่าวเลยเผื่อว่าจะได้รับรางวัลกับเขาบ้าง
ครับผม
ผ่านกันไปสดๆร้อนๆเลยนะคะกับพิธีพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ 12 ประจำปี 2554 ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกกำธลสินทวานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบรางวัลเทพทองแก่องค์กรดีเด่น 21 รางวัลนะคะบุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์ 21 รางวัลบุคคลดีเด่นด้านวิทยุกระจายเสียง 21 รางวัลและโล่เกียรติยศให้กับผู้สนับสนุนการจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองอีก 21 รางวัลรวมทั้งสิ้นแจกกันไป 84 รางวัลเท่ากับพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งก็มีผู้ประกาศข่าวพิธีกรต่างๆมากมายเข้าร่วมรางวัลซึ่งรางวัลเทพทองนั้นถือว่าเป็นรางวัลที่น่าภูมิใจอย่างมากค่ะอีกทั้งยังเป็นรางวัลที่บุคลากรทั้งหลายที่อยู่ในแวดวงวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เป็นแบบอย่างนะคะนี่ผู้ประกาศข่าวของเรานะคุณจะต้องใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องอันนี้ดิฉันมีสิทธิ์นะคะเรื่องของการใช้ภาษาไทย
ใครบอก
แต่ไปติดตรงนี้ค่ะต้องเป็นแบบอย่างความประพฤติและวัฒนธรรมอันดีงามด้วยนะคะเพราะว่าจะมีผลอิทธิพลต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเยาวชนด้วยนะคะผู้ประกาศข่าวของเราได้รางวัล เอาไหม
คุณนี่ก็เล่นตัวเองจริงๆเลยนะ
<laughs>
แต่มันก็ติดจริงๆอ่ะ
นะภาษาไทยได้นะ
ได้แต่เรื่องวัฒนธรรมไม่ได้
เรื่อง ประพฤติวัฒนธรรมอันดีงาม
ไม่จะลงเลย
นะคะมีคุณมนัสตั้งสุขที่ได้รับรางวัลเขมสอนหนูขาวนะคะพี่เหมียวประวันรัตน์นาคสุริยะคุณสวภาแปลงประสบโชคอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับผมเลยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่าผู้ประกาศข่าวของรายการบันเทิง5หน้า1ของเราเนี่ยน้องมิ้วเนี่ยได้รับรางวัลนะครับเราไปถามถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้กันดีกว่า
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจมากก็เป็นรางวัลแรกในชีวิตสำหรับการทำงานในฐานะผู้ประกาศข่าวแล้วก็พิธีกรรายการข่าวนะคะก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากก็ขอบคุณช่อง5จริงๆที่ให้โอกาสในการทำงานแล้วก็ในที่สุดเราก็ได้รางวัลซึ่งถือเป็นกำลังใจทำให้เราได้มีความพยายามต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานในฐานะผู้ประกาศข่าวแล้วก็นักข่าวต่อไปในอนาคตด้วยค่ะก็ จริงๆแล้วภาษาไทยถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาติไทยนะคะเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องภาคภูมิใจเรามีภาษาเป็นของตัวเองดังนั้นเนี่ยเราควรจะใช้ภาษาอย่างถูกต้องก็ขอเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ในการใช้ภาษาไทยด้วยกันละกันนะคะเพราะว่าการทำงานในฐานะผู้ประกาศข่าวในฐานะนักข่าวหรือว่าพิธีกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่เด็กเยาวชนจะได้นำไปทำตามด้วยดังนั้นเนี่ยก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกำลังใจให้น้องๆเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ดีใจจังเลยปีหน้าขอให้มีคุณสกุลตลาเข้าไปอยู่ในรายชื่อนะ
ก็ติดเรื่องความประพฤตินี่แหละแต่เรื่องภาษาไทยก็ได้นะ
ความประพฤติเราเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยกันได้
มันหล่อหลอมเป็นจิตวิญญาณแล้ว
คืออยู่ในสายเลือด
ไม่เคย
ไปรางวัลอื่นก็ได้ไม่ต้องรางวัล
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับเขมสอนนี่อ่านข่าวเปรี้ย
เปรี้ยมากเลยนะ
รอเรือที่พายกัน
ดูทีวีหรือจะฟังวิทยุโอ้โหมากันแบบคำควบกล้ำรอเรือรอลิงแบบ
เรื่องเข้าใจง่ายน้ำเสียงสดใสสมควรแล้วสำหรับกับรางวัลนี้นะคะไปที่ข่าวเรื่องของรักๆคล้ายๆในแบบดาราดาวรุ่งกันบ้างเรื่องของพอสลันค่ะกับน้องใบเฟิร์นมีข่าวว่าขายขนมจีบน้องใบเฟิร์นนะคะเพราะว่าเล่นละครคู่กันไง
ช่วงนี้น้องสลันเนี่ยมีข่าวบ่อยนะคุณ
เอามีบ่อย
เดี๋ยวก็มือที่3มือที่4บ้าง
คนกำลังมาก็อย่างนี้แหละนะคะอาจจะมีข่าวสกัดดาวรุ่งบ้าง
ไปไหนมา
ไป หมายถึงว่าคนกำลังมีผลงาน
อ๋อ
กำลังแบบขึ้นหม้อเลยทีเดียวไม่ต้องถามนะว่าหม้ออะไรอีกไม่ต้องเล่น <laughs> ก็เลยมีวันนี้นี่ออกงานคู่กันครั้งแรกเมื่อวานนี้
ครับ
หลายคนแบบจับตามองเฮ้ยสร้างกระแสหรือเปล่าออกงานคู่กันพอรู้มาก่อนไหมคะวันนี้จะต้องออกงานคู่กันกับใบเฟิร์นนะคะ
ก็ต้องรู้
จริงป่ะ
อ๋อทราบครับผมเพราะว่าพี่ผู้จัดการผมเป็นคนหาครับผมใช่ ครับผม
คือเหมือนกับผู้จัดการเขาช่วยหางานเผื่อ
ใช่เหมือนกับว่าเราร่วมงานด้วยกันมาแล้วครับอย่างถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าลองมารับงานคู่กันดูคงไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราสองคนเป็นเพื่อนกันนะคะคือเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วค่ะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเราคุยกันรู้เรื่อง
ใช่ครับผม
เรียกว่าออกงานคู่เนี่ยไม่กลัวกระแสตอบย้ำว่าเป็นกิ๊กเป็นอะไรกันเนาะ
ไม่กลัวครับผมไม่ได้จีบแต่ว่าเฟิร์นเขาเป็นคนน่ารักครับผมใช่อยู่ด้วยแล้วก็เหมือนคุยแล้วก็สนุกครับผมใช่อยู่ที่กองก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยผู้หญิงก็สวยนะผู้ชายก็
น่ารัก
หล่อน่ารัก
เฟิร์นอ่ะ
น่ารักนะยิ่งไปดูเรื่องสิ่งเล็กๆอ่ะยิ่งดูน่ารักอ่ะ
4 รอบอ่ะในรอบอาทิตย์เดียวทุกคนบอกบ้าไปแล้ว
เคยแสดงละครกับผมด้วยนะ
จริงอ่ะคิดอะไรกับน้องปะ
ไม่คิด
แน่
จริงๆพูดตรงๆแล้วคือตอนผมเข้าวงการใหม่ๆน้องใบเฟิร์นก็เล่นกับผมเรื่องรักหรรษาคาราโอเกะ
อ๋อเหรอแต่น้องยังไม่เป็นนางเอกอะดิ
ยังแต่น่ารักก็น่ารักนะฮะแล้วมาถึงตรงนี้ถึงดูเรื่องสิ่งเล็กๆเนี่ยโอ้โห ยิ่งสวยแบบโตเลยฮะโตเลยจริงๆเลย
อะ
โตไงหมายถึงว่าเขาโตขึ้นจริงๆเลยนานๆมาเจอเขาทีคุณก็ไม่น่าฮะก็ไม่มีอะไร
ฉันก็คิดเอ้ยคุณจะแบบคิดเล็กคิดน้อยอะไรกับน้องหรือเปล่าคุณชอบคิดอะไรกับเพื่อนร่วมงาน
ผมไม่เคยเลยคุณผมพูดตรงๆสาบานเลยจริงๆสาบานกี่นิ้วนะ
3 นิ้ว
3 นิ้วสาบานจริงๆเลยเมื่อกี้สาบานนี้สาบาน
อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นโกหกละ
เอาเหรอ
อันนี้เรียกว่าสตรอเบอร์แหลไม่ใช่ไม่ใช่
มันติดเล่นไปหน่อยไงสาบานเลยขึ้นมาอย่างนี้แล้วใครจะเชื่อวะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรหรอก
ไม่เคยคิด
คุณไม่เคยล่ะก็อย่าไปคิดกับน้องเลยให้น้องมีอนาคตสดใส
เอาอีกแยะคุณนี่พาคน
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะแต่ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามข่าวของนางเอกคนหนึ่งตอนนี้เธอแหม
ใคร
กำลังดังเหมือนกันจะเป็นใครติดตามเพราะว่าอุ้ยมีข่าวว่ามีคนแอบชวนเธอถ่ายวิวเหมือนกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณกลับมาติดตามแล้วอยากดูเธอถ่ายวิวหรือเปล่านะคะอย่าลืมด้วยนะคะส่งกันมา 4221121 อยากเห็นดาราคนไหนถ่ายวิวตอนนี้พักสักครู่กันค่ะ
ขอบคุณครับ